ถึงกำหนดคลอด แต่ว่าบ่ทันได้คลอด 40 สัปดาห์บวกแล้วนะคะ แต่ว่าน้ำคร่ำบ่ไหล น้ำบ่เดินนะคะ ทีนี้มื้อนี้ตั๊กกี้สิเว้าถึงการเตรียมตัวไปโรงบาล ฮอดกำหนดคลอดก็คือวันที่ 16 กรกฎาคม แต่ว่าบ่คลอดจ้า <laughs> ทีนี้วันที่ 18 หมอก็เลยนัดไปตรวจ พอไปตรวจแล้ว ปรากฏว่าได้กลับบ้าน <laughs> ทีนี้หมอก็ถามว่า เธอสิพยายามคลอดเองบ่ ก็เลยบอกว่า บ่ค่ะ เฮ็ดจั่งใดก็ได้ให้ออกเร็วที่สุด เพราะฉันเจ็บท้องทรมานมาโดนแล้ว หมอก็เลยว่า เธอสิผ่าเลยแม่นบ่ คันผ่าเลยฉันสิได้วางแผน แล้วก็บอกเธอมื้อนี้ว่าสิได้คลอดมื้อใด ก็เลยว่าจัดเลยจ้า ให้เร็วที่สุด บัดทีนี้หมอก็เลยไปปรึกษากัน ก็เลยมาบอกว่า ได้วันพุธที่ 20 ว่าซั่น นัดไปโรงบาล บัดทีนี้ก็คือมื้อที่ไปหา วันที่ 18 วันจันทร์ แล้วก็ถ่าอีก 2 มื้อ สรุปตั๊กกี้ก็ได้กลับมาเจ็บท้องอยู่บ้านต่อ <laughs> แล้วก็เตรียมตัวไปโรงบาล แล้วหมอก็จะให้กระดาษนี้มา ในนี้เขาก็สิมีบอกนัดวันเวลาไป แล้วก็สิบอกในนี้ว่ามีหยังแหน่ว่าให้เตรียมตัวไปโรงบาล เตรียมตัวไปโรงบาล ปฏิบัติตัวจั่งใด บ่ได้ไปนอนคืนก่อนเด้ ก็คือฮอดเวลาก็คือให้เฮาไปเลย เขาก็สิบอกว่าให้อดอาหาร อดอาหาร คือ 24 นาฬิกาเป็นต้นไปห้ามกินอิหยังทั้งสิ้น แล้วก็ห้ามดื่มอิหยัง ดื่มน้ำเปล่าได้ แต่ว่าต้องก่อน 6 โมง ประมาณนี้ หลัง 24 นาฬิกาห้ามกินอาหาร แล้วก็บ่ให้ดื่มอิหยังหลังจาก 6 โมง คือในระหว่างคืนนั้นคือเฮาก็ดื่มน้ำได้ เฉพาะน้ำเฉยๆ นะคะ แล้วก็เขาก็สิบอกว่าให้เตรียมตัวจั่งใด ก็คือหมอให้ไปซื้อยานี่ ไปซื้ออันนี้ จะเป็นเกี่ยวกับเอามาอาบน้ำสระผมฆ่าเชื้อโรคก่อนที่จะไปเตรียมผ่าตัด อันนี้คือเป็นการนัดแล้วก็เตรียมตัวไปพร้อมเนาะ มาทีนี้เขาก็บอกชื่อว่าให้ไปซื้ออยู่ร้านขายยา แล้วเราก็ซื้อมา ตัวนี้สิมีเป็นแนวอาบน้ำ เดี๋ยวเปิดให้เบิ่ง สิเป็นเช้าแลง เฮาอาบน้ำเช้าแลงฆ่าเชื้อโรค สิมีสองอัน อันนี้สิเป็นแชมพู อันนี้สิเป็นโฟมอาบน้ำ เขาก็สิให้ฉีกซอง แล้วก็เอาน้ำใส่ แล้วก็ถูด้วยอันนี้ ห้ามใช้สบู่อิหยังทั้งสิ้น อันนี้จะเป็นฆ่าเชื้อโรคก่อนที่สิเข้าผ่าตัด กะเช้าแลง เฮ็ดสองรอบต่อครั้ง ในนี้ก็สิมีทั้งหมดสี่ซอง อย่างละสี่ซอง ยามมื้อแลงก่อนนอน แล้วก็อาบน้ำสระผม ห้ามทาครีม ห้ามทาหยัง ให้สดที่สุดเนี่ย สดที่สุดแล้วนะคะ หน้าสดแฮง สดทุกอย่าง ห้ามทาครีม ห้ามทาอะไรทั้งสิ้นนะคะ อันนี้คือเป็นการเตรียมตัว ก่อนหน้านี้ลูกคนแรกก็ได้ผ่าคือกัน แต่ว่าบ่ได้เตรียมตัวอิหยัง เพราะว่าตอนแรกหมอพยายามให้ผ่าเอง แต่ว่า ไม่ใช่ ให้คลอดเอง สุดท้ายก็ไม่ได้ ก็ได้ผ่าคลอดฉุกเฉินจ้า แต่คนนี้ฮอดกำหนดบ่ยอมออกจ้า ทีนี้ก็เลยได้ อันนี้คือเตรียมการ พอตะอาบน้ำเสร็จ ยามมื้อแลงก็คือเขาให้ คือให้ใช้ของใหม่หมดเลย เราฆ่าเชื้อโรคในตัวเราทั้งหมดแล้วเนาะ ฆ่าแบคทีเรียอิหยังแล้ว ก็คือผ้าปูที่นอน ผ้าห่ม หมอนมุ้งอิหยังต่างๆ ให้ใส่อันใหม่ เสื้อผ้าอะไรต่างๆ ให้สะอาด ก็คือให้เปลี่ยนให้สะอาดที่สุดน่ะ เสร็จแล้วตอนเช้าก็อาบด้วยตัวนี้เหมือนเดิม สระผมอาบน้ำด้วยตัวนี้เหมือนเดิม แล้วก็ห้ามทาอะไร ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ไปตามวันเวลานัด อยู่นี่นี่สิบ่มีว่าไปนั่งถ่าโดนโน่นนี่นั่นเนาะ คันไปโรงพยาบาล เฮาก็ต้องไปก่อนเวลา ให้ไปตรงเวลานัดนั่นแหละ ก็ไปก่อนเวลาสักหน่อย อันนี้นัดแต่เช้าเลยจ้า 7 โมงครึ่ง <laughs> ประมาณนั้นนะคะ ทีนี้มื้ออื่นตั๊กกี้ก็สิได้ไปขึ้นเขียงแล้วเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็คือมาอัปเดตให้ฟังว่าการเตรียมตัวก่อนที่จะไปผ่าตัดนะคะ ที่สวีเดน อันนี้ก็คือของโรงพยาบาลที่สวีเดนนะคะ อันนี้ก็คือสำหรับคนที่ผ่าคลอดที่ได้เตรียมตัวเนาะ เว้าถึงอันคนแรกก็คือได้ผ่าคือกัน แต่บ่ได้เตรียมตัวหยัง น้ำคร่ำแตกก่อนกำหนด แล้วก็โทรไปโรงพยาบาลก่อน แล้วเราก็ไปโรงพยาบาล เสร็จแล้วหมอพยายามให้เร่งคลอด ก็คือปากมดลูกไม่เปิด สุดท้ายก็ได้ผ่าคลอดฉุกเฉิน 4 มื้อ <laughs> น้ำคร่ำ น้ำเดินแล้ว 4 มื้อ ลูกจั่งได้ออกมา ออกมาตัวแดงเบิดเนาะ ทีนี้คนนี้ก็แตกต่างกันไป คนแรกไม่ได้รู้สึกเจ็บปวดอะไรจ้า เจ็บปวดเฉพาะยาที่เขาให้มา มาที่นี่อันนี้นะ ก็คือ เจ็บ คือเจ็บเองธรรมชาตินะ ตั้งแต่ได้ 7 เดือนแล้วล่ะ เจ็บทุกวัน ท้องปั้นทุกวัน จนกระทั่งถึงมื้อสิคลอดแล้วมันมากระหน่ำเรื่อยๆ เนาะ ทีนี้ก็เลยแพลนเลยว่าผ่า บ่ท่าคลอดเองแล้ว จั่งใดก็บ่ ตอนแรกหมอก็ไปวัดอุ้งเชิงกรานนู่นนั่น วัดลูกแล้ว แกก็เล่าให้ฟังว่า แต่ว่าอุ้งเชิงกรานก็ไม่ได้เปิดมากนะ แต่ว่าถ้าเธอจะลองคลอดเองธรรมชาติก็คลอด ว่าซั่น แล้วโอ้ย ฉันบ่ลองแล้ว ฉันบ่ คือมันเจ็บทรมานมาโดนแล้วไง บ่อยากจะรออีก ก็บอกหมอตัดสินใจผ่าเลยจ้า ประมาณนี้เนาะค่ะ อันนี้ก็คือเป็นการเตรียมตัวไปโรงพยาบาล แล้วมาดูต่อไปว่าไปโรงพยาบาล ขั้นตอนการผ่าโน่นนี่นั่นจะเป็นยังไง เดี๋ยวตั๊กกี้สิมาอัปเดตสู่ฟังเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็มาเว้าให้ฟัง ทางพ่อทางแม่ก็ถามมาว่าอะไรยังไง นั่นแหละ ก็มาเว้าสู่ฟังเนาะ ประมาณนี้ค่ะ การเตรียมตัวไปคลอดที่โรงพยาบาลที่สวีเดนนะคะ โอเคเนาะพี่น้อง มาอัปเดตให้ฟัง สำหรับประสบการณ์ของตั๊กกี้ ประสบการณ์ต่างแดน คลอดลูกที่สวีเดน ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวคลอดแล้วแล้วมื้ออื่น ผ่าคลอด คือหมอเฮ็ดอีหยังจั่งใด เดี๋ยวสิมาเว้าสู่ฟัง เพื่อจะเป็นแชร์ประสบการณ์เนาะ สำหรับคนที่ยังไม่เคยมาคลอดลูกที่ต่างประเทศเนาะ ประมาณนั้น ทุกอย่างต้องเป็นไปตามสเต็ป ที่จริงหมออยากให้เฮาคลอดเอง อยากให้ธรรมชาติที่สุด ไม่อยากจะผ่า ไม่อยากจะอะไรเลย บ่อยาก คันบ่จำเป็นเขาบ่อยากกรีดร่างกายเฮานะแหม เขาอยากให้เฮาคลอดเองตามธรรมชาติ แต่ถ้าอันนี้คือมันไม่ยอมออกสักทีไง ลูกคนนี้ ก็เลยต้องผ่า โอเคนะคะ เดี๋ยวตั๊กกี้จะมาอัปเดตสู่ฟังต่อไป วันนี้สดมาก สดแบบสดที่สุดนะคะ โอเค เดี๋ยวมาเล่าสู่ฟังใหม่ สำหรับมื้อนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย